Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณกำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดและเหมาะกับทุกวัน สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross คือชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ และไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์คนเมือง ครอบครัวเล็กไปจนถึงคนที่อยากได้รถคันเดียวใช้ได้ครบทุกสถานการณ์ ตั้งแต่ขับไปทำงานในวันธรรมดาไปจนถึงออกทริปสั้นๆในวันหยุด ตั้งแต่แรกเห็น Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกทันสมัยและดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน เส้นสายตัวรถดูคมกว่าเดิมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูกว้างและดุดัน ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวให้ภาพลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้านข้างยังคงสัดส่วนที่ดูสมดุล ความสูงจากพื้นกำลังดีไม่เทอะทะแต่ให้ความมั่นใจเวลาขับบนถนนที่ไม่เรียบ ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายออกแบบให้ดูเรียบหรู ไฟท้ายเลดให้ความรู้สึกทันสมัยและดูแพงขึ้นกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ให้บรรยากาศที่เน้นความเรียบง่ายแต่ใส่ใจรายละเอียด วัสดุที่ใช้ดูดีขึ้นสัมผัสนุ่มขึ้นในจุดที่ต้องจับบ่อย เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง เหมาะกับการเดินทางไกลหน้าจอแสดงผลดิจิทัลหลังพวงมาลัยให้ข้อมูลครบถ้วน อ่านง่ายส่วนหน้าจอกลางแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานสะดวกตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ระบบปรับอากาศเย็นเร็วและกระจายลมได้ทั่วห้องโดยสาร พื้นที่เก็บของถือว่าเหลือเฟือสำหรับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ประจำวันหรือสัมภาระสำหรับทริปเล็กๆ ในเรื่องของสมรรถนะ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความสมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด เครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองดีขึ้น อัตราเร่งมาแบบนุ่มนวลเหมาะกับการขับในเมืองและการเดินทางไกล ช่วงล่างเซ็ตมาเพื่อความสบายลดแรงสะเทือนจากถนนได้ดีแต่ยังคงความมั่นคงเวลาเข้าโค้ง พวงมาลัยน้ำหนักกำลังพอดีควบคุมง่ายเหมาะทั้งมือใหม่และคนที่ขับรถเป็นประจำ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้ดี ทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ให้มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนมุมอับสายตาฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในด้านราคา Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งให้เข้าถึงง่ายเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา ถือว่าคุ้มค่าสำหรับตลาดประเทศไทย เหมาะกับคนที่อยากอัปเกรดจากรถเก๋งมาเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กหรือคนที่กำลังมองหารถครอบครัวคันแรกที่ดูแลไม่ยาก ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอยู่ในระดับที่สบายกระเป๋า ตามสไตล์โตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความเชื่อถือได้ โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือรถที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน ดีไซน์ทันสมัยภายในกว้างขวางขับง่ายประหยัดและปลอดภัยหากคุณกำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ไม่ต้องคิดเยอะ ใช้ได้ยาวๆ และเหมาะกับสภาพถนนและการใช้งานในประเทศไทย รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ